ค่ะ ใบเขียวๆ อันนี้ก็ ใบทานได้ค่ะ ส่วนต้นหญ้านี้ก็ ทานไม่ได้ เป็นอัญชันสีขาวนะคะ ดูสิคะ เลื้อยยาวค่ะ ใบเขียวๆ อันนี้ก็ ใบทานได้ค่ะ ส่วนต้นหญ้านี้ก็ ทานไม่ได้ มันทิวสวยงามเลยอุ้ย ลมมาแล้วค่ะ ลมมานะคะ พัดปิวสวยสวยงาม อัญชันอย่างสวยเลย ดอกอัญชันนะคะ ที่มีสีม่วงๆน้ำเงิน ต้นนี้น่าจะเป็น อัญชันอย่างสวยเลย ดอกอัญชันนะคะ ที่มีสีม่วงๆน้ำเงิน ต้นนี้น่าจะได้รับน้ำฝนค่ะ อัญชันก็จะมีเมล็ดนะคะ เขาก็กระจายไปทั่วเลยค่ะ ใบสีเขียวงามเลยค่ะ เดินดูกัน นี่ค่ะ ต้นนี้ก็อัญชันค่ะ งามเลยค่ะ เดินดูกัน นี่ค่ะ ต้นนี้ก็อัญชันค่ะ อัญชันอย่างสวยเลย ดอกอัญชันนะคะ ที่มีสีม่วงๆน้ำเงิน ต้นนี้น่าจะเป็นไม้ผสมผสาน สวยงามจังเลย นี่ค่ะ สวยจังเลย เขาได้รับน้ำฝนค่ะ งามมากเลย ไม่ใช่ต้นหญ้าอย่างเดียวนะคะ มีต้นทิวสวยงามเลยอุ้ย ลมมาแล้วค่ะ ลมมานะคะ พัดปิวสวยสวยงามไม้หลายอย่างเลยค่ะ ปะปนกันอยู่ อันนี้ก็ต้นหญ้าค่ะ ดูสิคะ ใบเขียวๆสวยชูช่อ มีดอกไม้สีม่วงๆนี่ก็อัญชันค่ะ สวยงามมากเลย เป็นพันไม้เลื้อยเขาก็จะเหลือง สวยจังเลยปะปนกันก็ยังสวยนะคะ มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะ เวลาดูสิคะ <laughs> กิ่งก้านเขานะคะเลื้อยยาวเลยค่ะนี่ค่ะ อัญชัน อันนี้ก็ต้นอัญชันเหมือนกันค่ะ เขาก็ขึ้น ไปทั่วเลยนะคะ อัญชันเหมือนกันค่ะ เขาก็ขึ้น ไปทั่วเลยนะคะไม้ผสมผสาน สวยงามจังเลย นี่ค่ะ สวยจังเลยทิวสวยงามเลยอุ้ยลมมาแล้วค่ะลมมานะคะ พัดปิวสวยสวยงาม ขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ ดูต้นหญ้าสวยๆเขียวๆ ใบงามเลยค่ะ ได้รับน้ำฝนค่ะ อัญชันก็จะมีเมล็ดนะคะ เขาก็กระจายไปทั่วเลยค่ะ ใบสีเขียว เหลือง สวยจังเลยปะปนกันก็ยังสวยนะคะ มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะ เวลาแตกกิ่งก้านสวยงามจังเลย วันนี้ก็มาชมต้นไม้กันนะคะ ต้นหญ้า ต้นสมุนไพร ต้นที่ลมพัดนะคะ ผิวปิวสวยเลยค่ะนี่ค่ะ อัญชันก็มีนะคะทุกท่าน มองไกลๆนู่นก็ดูสิคะ <laughs> กิ่งก้านเขานะคะเลื้อยยาวเลยค่ะนี่ค่ะ อัญชัน อันนี้ก็ต้นมีดอกไม้สีม่วงๆนี่ก็อัญชันค่ะ สวยงามมากเลย เป็นพันไม้เลื้อยเขาก็จะอัญชันเหมือนกันค่ะ เขาก็ขึ้น ไปทั่วเลยนะคะ สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามจังเลย ต้นไม้หลายอย่างเลยค่ะ ปะปนกันอยู่ อันนี้ก็ต้นหญ้าค่ะดูสิคะ ใบเขียวๆสวยชูช่อเลื้อยไปทั่วเลยนี่ค่ะ ต้นหญ้านี่ก็ใบสี เขียวดอกสีเหลืองนะคะ เวลาออกดอกก็จะสวยมากเลื้อยไปทั่วเลยนี่ค่ะ ต้นหญ้านี่ก็ใบสี เขียวดอกสีเหลืองนะคะ เวลาออกดอกก็จะสวยมาก ดูต้นหญ้าสวยๆเขียวๆ ใบงามเลยค่ะ หญ้าปะปนกัน แต่ก็ดูสวยงามนะคะ เป็นไม้ผสมผสาน สวยงามจังเลย นี่ค่ะ สวยจังเลยต้นไม้หลายอย่างเลยค่ะ ปะปนกันอยู่ อันนี้ก็ต้นหญ้าค่ะดูสิคะ ใบเขียวๆสวยชูช่อ เขาได้รับน้ำฝนค่ะ งามมากเลย ไม่ใช่ต้นหญ้าอย่างเดียวนะคะ มีต้น นี่ก็ต้นฟ้าทลายโจรค่ะ นี่สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามจังเลย เต็มเลย นี่ก็ ใบเขียวๆก็ฟ้าทลายโจรค่ะ ขึ้นเยอะแยะเลย ต้นนี้ก็เป็นต้นสมุนไพรนะคะ ใบทานได้ นี่ก็ต้นหญ้าเหมือนกัน ออกดอกสวยเลยค่ะ สีเหลืองค่ะ ใบเขียวๆ อันนี้ก็ ใบทานได้ค่ะ ส่วนต้นหญ้านี้ก็ ทานไม่ได้ มองแล้ว สบายตาสบายใจ เขาได้รับน้ำฝนค่ะ งามมากเลย ไม่ใช่ต้นหญ้าอย่างเดียวนะคะ มีต้น มองแล้ว สบายตาสบายใจ อัญชันอย่างสวยเลย ดอกอัญชันนะคะ ที่มีสีม่วงๆน้ำเงิน ต้นนี้น่าจะเป็นทิวสวยงามเลยอุ้ย ลมมาแล้วค่ะ ลมมานะคะ พัดปลิวสวยสวยงาม มองแล้ว สบายตาสบายใจมีดอกไม้สีม่วงๆนี่ก็อัญชันค่ะ สวยงามมากเลย เป็นพันไม้เลื้อยเขาก็จะอัญชันเหมือนกันค่ะ เขาก็ขึ้น ไปทั่วเลยนะคะ แต่กิ่งก้านสวยงามจังเลย วันนี้ก็มาชมต้นไม้กันนะคะ ต้นหญ้า ต้นสมุนไพร ต้นที่กลุ่มก้อนสวยงามมากเลย ต้นที่ก้านยาวๆนี่ก็อัญชันค่ะใบนะคะ ใบทานได้ นี่ก็ต้นหญ้าเหมือนกัน ออกดอกสวยเลยค่ะ สีเหลืองสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามจังเลย อัญชันเหมือนกันค่ะ เขาก็ขึ้น ไปทั่วเลยนะคะงามเลยค่ะ เดินดูกัน นี่ค่ะ ต้นนี้ก็อัญชันค่ะ อัญชันเหมือนกันค่ะ เขาก็ขึ้น ไปทั่วเลยนะคะ เป็นอัญชันสีขาวนะคะ ดูสิคะ เลื้อยยาวสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามจังเลย ไผ่นะคะ ใบทานได้ นี่ก็ต้นหญ้าเหมือนกัน ออกดอกสวยเลยค่ะ สีเหลืองค่ะ ใบเขียวๆ อันนี้ก็ ใบทานได้ค่ะ ส่วนต้นหญ้านี้ก็ ทานไม่ได้ ใบกลุ่มก้อนสวยงามมากเลย ต้นที่ก้านยาวๆนี่ก็อัญชันค่ะต้นไม้ผสมผสาน สวยงามจังเลย นี่ค่ะ สวยจังเลย สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามจังเลย เขาได้รับน้ำฝนค่ะ งามมากเลย ไม่ใช่ต้นหญ้าอย่างเดียวนะคะ มีต้นสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามจังเลย แต่กิ่งก้านสวยงามจังเลย วันนี้ก็มาชมต้นไม้กันนะคะ ต้นหญ้า ต้นสมุนไพร ต้นที่ มองแล้ว